สวัสดีครับ โอ้ยเนี่ย ที่มันดังเมื่อวานไอ้เกียร์มันรูดอะ ก็เลยเปลี่ยนก็เลย มีดีไม่ใส่ให้ลูกค้าครับเอาของดีใส่ไปครับ อย่างรักไอ้เกียร์ลูกใหม่แล้ว ใหญ่กว่าเดิม
เราหันรถไอ้
อ๋อนี่ครับไอ้ลูกเก่าเมื่อวานเนี่ย
ขางสองโตเขาก่อน ขางสองโต
เฟืองมันรูดไม่เอาเลยถอดออกเลย
ตีกับไอ้เกียร์เนี่ย ที่บังอาร์ตเขาออกอ่ะ รถมันสีที่ถอดออกอ่ะ มีรูน็อตเขายึดไว้อ่ะ
เอาอันนี้เหรอ ฮะ ถอดเอาอันนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องถอดใส่
ฮะ ก็นั่นแหละถอดเอาไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
เอาตัวนี้เอา
ไอ้ใหม่เลยเหรอ เรื่องหาไอ้ที่ วางเพลา เกียร์ฟางครับ นี่ คลัตช์กับไฟวินก็ใส่เรียบร้อย ตรงแล้ว อ๋อนี่ครับก็เปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยแล้วครับ ผมกำลังจะใส่เพลากลางนี้ นี่ครับก็ ก็เปลี่ยนเกียร์ตัวใหม่ก็ต้องแต่งไอ้พวก สายพวกอะไรใหม่ด้วยฮะ หัวจ่ายน้ำมันก็ต้องขยับนิดนึงครับเพื่อให้มันได้พอดีครับก็ ช่างก็จัดแต่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะใส่เพลากลางได้เนี่ย ใส่เพลากลางก็น่าจะวิ่งทดสอบได้แล้วเนี่ย
อะไร
วางเครื่องแล้ว จัดวางเครื่องที่เดิม
ได้ไหม
ได้ แจ่มซะอย่าง เยอะนะ นี่ จะแต่งเพลานิดนึงครับแล้วก็เอามาวางเอามาติดได้เลย ลุก มันอยู่ข้างในนะกอง
ไอ้คนไหนตะเกียบ ใส่แบบเนี้ย
อยู่ข้างหลังนั่นแหละนั่งอยู่บนโต๊ะ
ตันได้ด้วย เดี๋ยว ตันแล้วมันเผาเลย ติดบัง
นี่ตัวเก่าครับเกียร์ตัวเก่า สรุปก็คือมัน เฟืองมันรูด แควกแก๊กเลยอะ ก็เลยเอาตัวใหม่มาใส่ซะ จะได้แข็งแรงแน่หนา
เรื่องอะไรเพศใครนี่เนี่ย
ยาวไปบ่ อ๋อ
โอเค
ฝาครอบเกียร์ยาวไปครับเดี๋ยวไปตัดออกครับเดี๋ยวเอามาวางครับ
อันนั้น มีสเต็ปออกก็ออกเหมือนเดิมเลย
60อันเก่าเมื่อกี้เท่าไหร่80
ขาหักขอบห้าไม่เอาเนี่ย
นี่นะ
เออไปแกะยางออก ตัวนี้สมบูรณ์กว่าเขาเนี่ย
มันก็ดีนะนี่มีลมด้วย
สมบูรณ์กว่าเขา
ยาวไหนล่ะไปไหนล่ะ ยาวไปไหนล่ะ อยู่ข้างในเหรอ ถ้า64ไม่ต้องหาเก็บขายหมดแล้ว
ทำมาหายังไม่มีเลย
เฮ้ยเมื่อวานขับออกมาจากข้างหลัง
นี่คะแนนไม่กลัวเลย
นี่มันขึ้นเลข4แล้วเนี่ย
รถไม่มีโดนน้ำ
มันขึ้นเลข4 นะขับมาจากตรงโน้นมาเนี่ย
อันนี้มัน
มันขึ้น4แล้ว
สี่อะไรเนี่ย4 กิโล
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่4 กิโลหรอก40 เมตรหรือเปล่า
40 เมตร
40 เมตร แล้วก็1 กิโลอยู่ตรงนี้100 กิโล ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็โดน FC ด่า
เออใช่หวยจะออกเนี่ย ตัวสีแดงเลย04
04
0004
ดูท่าทางจะแรงนะเมื่อวานเนี่ยเสียงแบบแน่นมากเลยปุ๊บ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 
แรง เอาไปเกียร์ไม่พังกัน
ก็เดี๋ยว อีกสักครู่เดี๋ยวได้ซิ่งกันในนี้แหละ เดี๋ยวได้แจมซิ่งในนี้แหละ
มาตินพีไปเลย มันต้องผ่านตีนพีไปก่อนอ่ะ
ต้องผ่านแจมมันไลยนต์ก่อนนะ นี่ตัวเก่าครับ
เอ๊ะต้องการทีมัน พวกไม่เลยแหละ
ก็เมื่อวานถ้าเกียร์ตัวนี้ไม่เสียก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เกียร์เสียก่อนครับ ต้องถอดเปลี่ยนกันเลยฮะ
เห็นตอนนี้ตอนไหนตอนที่เหยียบอ่ะ
ก็ ไงครับอัดจระบีเรียบร้อยฮะ
ตอนเหยียบมันก็งัดขึ้นอ่ะ
นั่นแหละ
เพื่อต้นตามมันอีก
แต่ระบบไฟเนี่ยช่างไฟมาเมื่อเช้านี่ก็เทสเรียบร้อยหมดแล้วฮะ มีไหม เนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยมีลมเลยเนี่ย
โอ้ย
มันมีลมอยู่ดิ มันใช้ได้อยู่
ตัวนี้แหละคลิกเลย
2 5 2 2 5
ฮะ
2 2 5
หา
อุ้ย เฮ้ยสองเส้นนี้ใช้ได้เลยเนี่ย
เรื่องมัน
ไว้ใช้งานหรือเปล่าไว้ลากคัสซีเข้า
ยางมันเก่าโพด ไปบรรทุกหนักบ่ได้
ฮะ
ไปบรรทุกหนักบ่ได้ยางมันเก่า
ก็มันมีแต่เก่าเนาะ มันมีแต่ติดคัสซีมา
ยังบ้านปวด
นี่ เปลี่ยนเกียร์เสร็จก็จัดเก็บเรียบร้อยครับจัดทรงเครื่องจัดอะไร
ย้าย เอาเยอะกันนะ ใครขโมย ไอ้ขโมยไฟไปวะ เรียกอบรมหน่อยดิ
ดูช่างแต่งเพลาหน่อย นี่ฮะ รุด เข้า นี่ โอ้มี ขามาหาซื้อยางครับนะมีแต่ยางเก่ากองเอาเนาะอยู่นั่นแหละ มีแต่ยางที่ติดเชสซีมาครับ อันเส้นไหนมันก็ดูดีใช้ได้ครับแต่เส้นไหนมันก็ ใช้ไม่ได้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะวางเพลากลางแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวจะขับทดสอบให้ดูครับ รอคลิปหน้ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ